นี่ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ชมรมคนรักเครื่องเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ เครื่องเสียงบ้านๆครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูชุด เรียกว่าชุดสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ครับ เป็นลูกผสมระหว่าง คุณลุงนะครับกับคุณหลาน ตัวนี้ก็จะเป็น power ตัวนี้ก็จะเป็น power หม้อแปลงครับผม ตัวนี้ก็จะใช้ ขับ ลำโพง พันวัตต์ สี่ตัวครับผมสี่ดอก ตอนนี้ใช้ สิบแปด นิ้วหรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็ได้ครับ สี่ดอก อิ่มๆครับ กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ น่าจะข้างละพันวัตต์เต็ม หม้อแปลงใหญ่ครับตัวล่าง ส่วนตัวบนก็จะเป็นแบบ สาวๆนะครับรุ่นใหม่นะครับ เป็น power ตัวนี้จะเราก็เอาไว้ขับเสียงกลางก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ็น ที เอส ครับ นี่ครับ รุ่น พี เอ หกร้อย ครับผม ข้างละ สามร้อยวัตต์ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงแบบ เป็นกลมๆเนาะครับหม้อแปลงกลมครับผม เอาไว้ขับเสียงกลางสำหรับ พี่ๆเพื่อนที่กำลัง มองหาเครื่องเสียงเครื่องไฟที่เอาไว้รับงานหรือว่าเปิด สนุกสนาน งานรื่นเริงครับ เรียกว่าสร้างตัวหรือว่ากำลังมองหาอยู่ เอา ชุด ลูกผสมก็ได้ครับระหว่างของใหม่ กับของของเก่าหรือของมือสอง ด้วยราคาที่ จับต้องได้ครับผม ตัวนี้ตอนนี้มือสองก็อยู่ที่ไม่ถึงหมื่นบาทครับดีๆหน่อยก็ประมาณหมื่นห้าหมื่นหก ก็จะมีหลายยี่ห้อครับพวก ตัวนี้ก็จะเป็นสกิว่าซาวก็มาพร้อมๆกับพวกยามาฮ่าในกลุ่ม ของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ ก็ใช้หนักๆได้ตัวนี้ต้องยกสองคนครับผม ยกสองคนคนเดียว ก็เท่ากับข้าวสารหนึ่งกระสอบครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลาง ท่านที่ ต้องการที่จะสร้างตัวด้วย สร้างรายได้เริ่มแรกครับถือว่าเริ่มแรกจาก จากชุดชุดมินิขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นแนวชุดเล็กแล้วนะครับ อุปกรณ์ส่วนอื่นนะครับ ตัวนี้คอมพิวเตอร์นะครับก็ใช้ร่วม ในการเปิดเพลงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าท่านมีโน้ตบุ๊กก็ดีครับ มีแฟลชแฟลชไดรฟ์ก็ได้ แต่พูดถึงคอมพิวเตอร์ก็จะดีครับ เนื่องจากพวกระบบเสียง สัญญาณเสียงก็จะออกมาสมบูรณ์ครับผม แล้วก็เปิดเปิดได้ทั้งวัน ทีนี้ มาดู หัวใจสำคัญของเขานะครับ ก็จะเป็น นี่ครับอ่าไม่ใช่หัวใจมันสมองแล้วกันเนาะ อ่าสำหรับพี่ๆเพื่อนที่มี mix นะครับ mix ก็มีสองอย่าง ก็ระหว่าง mix ใบกับ power mix นะครับ ถ้าคนไหนมี power mix อ่าตัวนี้ก็เป็นขนาดเล็กขนาดย่อมๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น power mix ขนาดเล็ก ก็ไม่ถือว่าเล็กนะ เป็นขนาดกลางนะครับ เพราะว่าเป็น power mix ครับ ข้างละ สามร้อยถึงสี่ร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ สิบห้า สี่ใบข้างละสองได้สบายๆครับ ก่อนที่ หลายๆคนจะขึ้นมาเล่นชุดเล็ก ถ้าถ้ามีตัวนี้ก็สามารถ เล่นเล่นเล่นชุดมินิได้ครับ มินิก็คือเป็นตู้ ตู้สองทางนะครับ สิบห้า นิ้วหรือ สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับหลายๆคน พอสมควรนะครับ ในการรับงานเล็กๆ ครอบครัวนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ Power Mix ก็ นี่ก็จะเป็น ชุดระบายนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ชุดสัญญาณออกอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับปลั๊กไฟ ด้านข้าง วันนี้ก็เอาให้พี่ๆเพื่อนดูคร่าวๆ หลายคนที่มองมองหาอยู่ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ สำหรับท่านที่ผู้รู้ก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้สำหรับแนะนำสำหรับมือใหม่หรือว่าท่านที่สนใจอยากมีเครื่องเสียงเอาไว้เผื่อได้รับงานอะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดเอาไว้เสียบสำหรับเสียบไมโครโฟนครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วพวกแจ็คโฟนเนาะ มีอยู่หก หกช่องนะครับ หกช่อง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก channel ครับ แล้วก็มีชุด main out เนี่ยครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูชุดชุดที่ออกงานชุดนี้นะครับ ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับ เป็นลูกผสมระหว่างของใหม่กับของมือสอง ตัวนี้ก็จะเป็นของใหม่ครับผม ของใหม่ องค์ประกอบนะครับ มาดูชุดเครื่องปรุง ดั้งเดิมของเรานะครับ วันนี้ก็แนะนำเป็นแนวชุดอนาล็อกนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนที่ มองหาชุดเครื่องเล่นชุด สร้างตัวสร้างรายได้นะครับ เนี่ยครับมาดู อันดับแรกเลยนะครับ เป็นคอร์สนะครับ คอร์สสองทางนะครับสำหรับใช้กับ power สองตัวนั่นแหละเนาะ นี่ครับสอง สองฝั่งนะครับขับเบสนะครับ เสียงแหลม ตัวนี้ก็เป็นคอร์สราคาก็ ไม่ถึง สามพัน ครับ ราคาดีๆหน่อยก็ ห้าพัน แต่ถ้าเป็นมือสองก็ไม่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย หรือ สองพัน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มือสองก็ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ หรือ สองพัน นะครับ หาซื้อได้ง่าย วันนี้มาแนะนำสำหรับพี่ๆเพื่อนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ รักเครื่องเสียงเครื่องไฟอยากออกงานอยากใช้เครื่องเสียงนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้างเนาะ นี่ครับหนึ่งอย่างแล้วนะครับนี่สองอย่างตัวนี้เป็น อี คิว ครับผม อี คิว เอาไว้สำหรับคัด คัดสัญญาณพวกความถี่นะครับ สัญญาณความถี่ ตัวที่สามขาดไม่ได้เลยก็คือไมค์ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไมค์ประเภทไมค์ลอยแล้วกันเนาะ ไมค์ลอยที่รับสัญญาณนะครับเอาไว้ใช้สำหรับงานเวทีได้ด้วย งานร้องเพลงได้ด้วย งานเครื่องไฟนะครับทีนี้ก็เป็นแหลกทั่วไปนะครับไม่มีก็ได้นะครับใหม่ๆก็หาไม้หรือว่าวางเทิร์นกันไปก่อนเนาะไม่เป็นไร วางเทิร์นกัน ก็อย่าให้มันหลายชั้นนะครับ วางเทิร์นกันอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็มีประเภทสายไฟครับผมสายลำโพง อันนี้เป็นสายไฟสายลำโพง ก็จะเป็นสาย สองจุดสอง คูณเนาะ ตัวนี้สายไฟ ก็เป็นสายสายหลักคล้ายๆสายเมนนะครับ หาที่เพื่อนๆคิดว่า พอหาซื้อได้เนาะ ก็ลงทุนไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ส่วนโต๊ะวางโต๊ะวางถ้าพี่เพื่อนไม่มีก็ ก็ก็อย่าเพิ่งเอาแบบนี้แต่ผมว่าแบบนี้ก็ไม่แพงครับตามท้องตลาดทั่วไป นะครับไม่แพงเลยนะครับ ตัวล่างก็ประมาณไม่ถึงเก้าร้อยนะครับ ตัวบนก็ประมาณพันกว่าบาทนิดๆพันต้นๆแค่นั้นเอง ทีนี้เครื่องปรุงนะครับชุดเครื่องเล่น เรียบร้อยนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆเอาไว้ว่า ไม่เกินสี่หมื่นนะครับ ก็จะมีของใหม่ของมือสอง ของใหม่ของมือสอง อ่าทีนี้จะมีของใหม่ของมือสองอันไหนอีกไหม เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับตอนนี้มีตู้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่า อยู่กับ ทางหลวงสายหลักเลย นะครับ ชุดเสียงกลางก็เป็น เรียกว่าสองคูณแล้วกันเนาะเป็นสี่คูณสี่นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นสองทาง นะครับ มีเสียงเสียงแหลมอันนึงแล้วก็ สิบสองนิ้วนะครับสองดอกตู้หนึ่ง แล้วก็ตู้เบสก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นผีเสื้อครับผม ผีกระแทกนะครับ เป็นที่นิยมของเพื่อนๆที่นักเล่นเครื่องไฟเครื่องเสียง นะครับ เปิดได้ทุกงานครับ เปิดได้ทุกงาน นี่เป็นสิบแปดนิ้ว ผมจะไม่ได้แกะแกะลำโพงออกนะครับ เพราะวันนี้ ได้ทำหลายอย่างอาจอาจอาจจะเลอะๆเลยเอาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ นี่ครับสี่ใบครับผมสี่ใบ นี่ครับสิบแปดนิ้ว ตัวนี้พี่ๆเพื่อนก็ หาตู้ประเภทมือสองก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ดอกลำโพงที่ ที่คิดว่ายัง ยังใช้ดีอยู่เนาะไม่จำเป็นต้องใหม่ก็ได้ครับ ราคาก็อยู่ที่ พันห้าถึงสองพันห้า ดีๆหน่อยก็สามพันครับผมประเภท ประเภทอ่า ดอกที่เป็นกำลังวัตต์สูงๆพันสองร้อยวัตต์ หรือพันห้าร้อยวัตต์อย่างนี้นะฮะ วันนี้ให้เป็นแนวทางครับชุดสร้างตัวนะครับ หรือถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจก็ เดี๋ยวผมจะลิงก์เบอร์ไว้ข้างล่างนะครับเซตนี้ก็ก็ขายเหมือนกันครับผม อยู่ที่สี่หมื่นเท่านั้นครับ แจ๋วๆเลยครับเนี่ยครับ ตัวนี้ power mix ครับ power mix ใช้งานได้หลากหลาย เดี๋ยวผมมีวิดีโอ อีกชุดหนึ่งนะครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าชุด สี่หมื่น ที่เป็นลูกผสมระหว่างของมือสองและของใหม่ นะครับ ระหว่างคุณลุงกับคุณหลานนะครับ ตัวร่วม เหมือนมีเมียเด็กอะไรประมาณนี้ครับ คุณลุงนี่ก็น่าจะดันดีอะฮะ <laughs> อ่าครับลองลองดูนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องเสียงที่ สำเร็จรูปแล้วก็ พร้อมที่จะสร้างรายได้ โดยที่ อ่า ไม่ต้องใช้ของใหม่ทั้งหมดนะครับ ว่าจะหาที่ไหนดี อ่าหรือจะทำยังไงนะครับ ตัวนี้ผมมีแนวทางให้ครับนี่คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องครับผม นี่ครับชุดเสียงกลางขับเบส นะครับสี่ใบนะครับ ก็จะเป็นสี่คูณสี่ครับผม นี่ มีเมียเด็กขุนดันเลยนะครับเนี่ยครับ พลังเยอะครับ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องปรุงนะครับ ใช้งานง่ายที่สุดก็คืออนาล็อกครับผม สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับ หรือว่า ท่านที่ชื่นชอบการควงนะครับ ควง ระบบสัมผัสนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ระบบสัมผัส อ่ะแนะนำกันไว้นะครับสำหรับ ชุด นี่ครับสร้างเนื้อสร้างตัวกับดีสบายไอวสันต์วันนี้เอามาให้กับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะว่า จะต้องใช้อะไรบ้าง ประมาณไหนจะใช้เงินประมาณไหน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงเครื่องไฟกันทุกคนขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยรับงานเยอะๆนะครับ เครื่องไฟเสียงดีๆ กันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ มีแต่เงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม